ว้าว
Hab ich schon.
ป๊าป๊าใส่แล้วป๊าใส่แล้วเดี๋ยวมาม่าทำวัฟเฟิลให้กินนั้นไปก่อนนะ
Mhm.
เดี๋ยวมาม่าทำวัฟเฟิลให้อะ
Aber jetzt aufpassen, Theo, rutsch ruhig mal ein Stück weiter.
อร่อยไหม เป็นไงมั่งชอบไหมลูก ถ้าชอบเดี๋ยวมาม่าห่อไปให้ที่โรงเรียนนะ
Hast du jetzt schon?
Ja, mach nicht, ich mach gleich. Wollte erstmal das euch essen. อือหือเอาผลผลไม้ใส่ได้ด้วย
Danke. Oh, das reicht, Theo, das reicht wirklich.
สวัสดีค่ะ พบกับ Lin in Germany อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับลินอีกแล้วนะคะ เราก็กำลังจะออกจากเลเกนสบวกนะคะ แล้วก็ย้ายไปแคมปิ้งที่ Wolfgangsee นะคะ เราจะอยู่ที่ Wolfgangsee นะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วเราก็จะไปเที่ยวที่อื่นด้วยนะคะ โดยการที่เราเอารถบ้านเนี่ยจอดทิ้งไว้นะคะ แล้วเราก็ขับรถกันไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปชม Wolfgangsee นะคะ หรือว่าแคมปิ้งของเรานะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ นี่แคมปิ้งของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปจอดตรงข้างหน้าตรงทะเลเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่คือแผนนะคะที่เราอยู่แคมปิ้งนี้นะคะ ด้านหน้านี้นะคะก็คือตรงทะเล ตรงนี้จะเป็นทะเลเนาะ แล้วก็ด้านหน้านี้จะเป็นแคมปิ้งที่เราจองไว้เนาะ เป็นติดทะเลนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีอีกนะคะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นมีอะไรอย่างเงี้ย สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยนะคะ สองที่เลยนะคะ เห็นไหมคะ หลายที่เลย แต่ว่าที่ที่เราอยู่นะคะก็คือตรงนี้ค่ะ เลขที่ สี่สิบ ตรงนี้นะคะ ก็คือติด เอ่อ เกือบติดหน้าริมหาดเลยนะคะ ดูทีเดียวแคมปิ้งเรานะคะ น่าอยู่เนาะ <laughs> น้ำใสมากเลย เดี๋ยว เดี๋ยวดาว เดี๋ยวดาวคุกมา
Theo. Nimmst du mal bitte deine
ฝนตกนิดๆนะคะ
Ziehst du sie an? Soll ich dir helfen?
Ich hab die
Hier rein. Mhm.
Aua. Tut mir weh.
Soll ich dir helfen, Theo?
Ja.
Die Feuerwehr. Oh!
Ist doch alleine gemacht.
Schon wieder? Oh. Sehr gut, Theo.
Komm mal, Mama.
อืม
Mhm.
Guck mal, Mama hat doch alleine gemacht.
อืม มากินข้าวได้แล้วลูก
Doch alleine gemacht.
นี่เป็น นี่ค่ะ นี่เป็นห้องน้ำนะคะ อืม
Eisenbahn gerade.
Mhm.
Komm mal, komm mal da. Da kommt der durch
Ach so.
Braune. Da kann ich da hoch.
มาม่าเข้าไปไม่ได้สิมาม่าตัวใหญ่อะทีโอ
Und wieder durch.
<laughs> เอ้ย เอามันเป็นแม่เหล็กเหรอลูก
Die Eisenbahn. Die Eisenbahn. Da kann er. So geht es raus.
อืม
Mhm. Kann die Eisenbahn.
เธอจะดูรองเท้าไหมเธออยากดูรองเท้าไหมอ่ะไหนลองเปิดซิชอบไหม มาซื้อให้ตอนทีโอนอนหลับอ่ะลูก
Guck mal da.
อ่ะฮะ มาซื้อรองเท้าให้แล้วก็ซื้อ
Ein Auto.
<laughs> อันนี้มันหมีลูก ว้าวชอบไหม ชอบไหมทีโอ ไหนหมามาขอดูหน่อยสิ
Ich kann das Schild abmachen.
อ่ะฮะ
Schild ab.
อือฮึ อย่านี่ยี่ห้อนี้นะคะ
Mama, das Schild abmachen.
หมี อย่าเดี๋ยวใส่รองเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนนี่แล้วก็หมามาซื้อตัวนี้มาให้ด้วยนะคุกมา
Ha, ha.
โอ้ย มันเท่มากเลยเห็นไหมเนี่ยสวยเนาะ ชอบไหมเทียวชอบไหม <laughs> มีแค่นี้เดี๋ยวหมามาลองให้ดูยะว่าใส่ได้ไหมยะ
Ich das Schild noch abmachen.
อ๋อเดี๋ยวใส่ถุงเท้าก่อนโอเคเดี๋ยวมามา
Aber noch ein Schild.
อย่ารู้แล้วรู้แล้ว
Ein Schild.
แกะย่างเทียวอ๋ออันนี้อยู่ตรงนี้ ราคา
Äh.
เจ็ดสิบยูโรโหแพงกว่ารองเท้าผู้ใหญ่
Nicht beißen.
อ่าเอาเลยสุด
Bitte nicht beißen.
อย่า มาเอาถุงเอาเท้ามาหมามาจะใส่ถุงเท้าให้
Ich muss es doch
แล้วก็มีชุดนี้ด้วยนะคะ
aber alleine.
นี่ เป็นเสื้อ ก็เป็นกางเกง เอ๊ะ นี่นะคะ เป็นกางเกงน่ารัก
Schlafen.
เดี๋ยวทีโอมาม่าจะใส่ให้ดู มานี่มา
Komm mal.
เดี๋ยวต้องใส่ถุงเท้าก่อน มันใส่ผิดข้าง
Das ist hier Aua. Das ist aber Aua.
อย่า มาอีกข้างนึง อุ้ยสวยจังเลยทีโอ ทีโอใส่เลยไหมพรุ่งนี้ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ยทีโอน่ารักมากเลย อุ้ยทีโอน่ารักมากเลย <laughs>
Ich bin das auch draußen.
อย่า
Auch draußen.
อุ้ยทีโอน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยน่ารัก น่ารักมากเลย ชอบไหม ชอบไหม ไหนลองลองยืนสิ ลองยืนสิ ไหนลองยืนสิ ไหนลองเดินสิ ไหนหมามาขอยืนหน่อยดิ ไหนลองสิ โอ้โห โอ้โห เท่จังเลย โอ้โห รองเท้ามันเท่จังเลย
Nicht kapiert.
อ่า
Der ist gar nicht.
Zuckerwatte ist Markus.
Es ist das Zucker. Der ist auch Zucker.
Hast du auch schon mal Zuckerwatte gegessen?
Ja.
Wirklich? Ich kann mich gar nicht dran erinnern. Vielleicht mit Oma und Opa? Aber nicht mit Mama und Papa.
Mit, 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 mit Apfelmus.
Mit Apfelmus.
Ja.
<laughs> Aber keine Zuckerwatte. Müssen wir dir mal zeigen, Theo.
ทีโอจะใส่ไหมเนี่ยสติกเกอร์น่ะ
Wenn wir das nächste Mal auf einem Markt sind in der Stadt, holen wir mal Zuckerwatte für dich, ne? Die ist ganz groß, so ein Riesenball aus Watte und die kann man essen. Hm?
Ja.
Ja? Die ist ganz süß und lecker.
Ja.
Hm.
Ich will aufmachen.
Na klar.
ติดบนๆหน่อยนะลูกนะ จะได้ได้กลิ่น
Kannst du aufmachen?
Nochmal abmachen und dann ingeben.
Dazu?
อือฮึ
Mhm.
Das ist gut. ไหนมาดูซิว่าติดดีไหม
Genug, Theo?
Wir schlafen jetzt, oder? Schatz?
Die Wäsche dauert noch zehn Minuten.
อืมเที่ยวนอนเลยไหมลูก Ja?
Eins, zwei, drei.
Mhm.
เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าทุกคนนะคะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็พบกับลินนะคะ แล้วก็ครอบครัวของลินนะคะ ในทริปหน้าแล้วก็ทริปต่อๆไปนะคะ ทริปต่อไปของพวกเรานะคะ ก็ยังเป็นทริปอัวเล้านะคะ ทริปท่องเที่ยวของพวกเราอยู่นะคะ จะเป็นที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ต้องติดตามนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย